โครงการครูถุงนอน สอนหนังสือนะครับ ก็เกิดจากการรวมตัวกันของเพื่อนๆ ยังมีความแตกต่างของระดับการศึกษา โครงการของเราก็อยากจะช่วยลดช่องว่างตรงนี้ลง กลุ่มอาสาสมัครนี่ก็เป็นกลุ่มที่เราต้อง ชื่นชมเขามากๆเลยนะครับ เขาก็ยินดีเสียสละเวลาของเขาเนี่ยมาช่วย เด็กเป็นได้หลายรูปแบบมาก คือเด็กอาจจะไม่คุยกับเราเลย เด็กอาจจะคุยกับเราเยอะมาก อาจจะเราก็เป็นหนึ่งในกลไกฟันเฟืองตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยกันหมุนๆนะฮะเพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาไทยให้ยกระดับสูงขึ้นนะครับ ผมประเสริฐครับ พื้นฐานผมก็เป็นวิศวะเคมีนะครับ เคยสอนหนังสืออยู่ที่จุฬา อยู่ 10 กว่าปีครับ เป็นที่ปรึกษาให้บริษัทก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านวิจัย โครงการครูถุงนอน สอนหนังสือนะครับ ก็เกิดจากการรวมตัวกันของเพื่อนๆ นะฮะที่มีอุดมการณ์คล้ายๆกันเกี่ยวกับการศึกษาของประเทศไทยที่เราต้องการที่จะลดช่องว่างระหว่างการศึกษาของคนเมืองกับคนในชนบท หรือว่าคนจริงๆอาจจะไม่ใช่คนชนบทก็ได้อาจจะเป็นคนที่ มีโอกาสในการศึกษาน้อยหน่อยนะฮะเราก็อยากจะใช้กลไกของอาสาสมัครมารวมตัวกันแล้วก็มาสอนหนังสือให้กับนักเรียนในช่วงเวลาที่เขามีเวลาว่าง อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่คิดมานานละตอนนั้นเราก็มีความโชคดีนะครับที่เราได้มีกลุ่มลูกศิษย์อยู่ทีมหนึ่งนะฮะก็คือบริษัทน้ำมันพืชปทุมนะฮะหรือเราเรียกปทุมออยล์นะครับตอนนั้นเขาก็มาฟังโครงการเราแล้วเขาก็เห็นด้วยกับอุดมการณ์ของเรานะครับเขาก็มีการสนับสนุนทางด้านงบประมาณให้กับทีมของเราจนถึงปัจจุบันก็ยังมีการสนับสนุนอยู่นะฮะโครงการ3 ปีละ2 ปีแรกเราก็ได้รับความช่วยเหลือจาก มูลนิธิพุทธรักษานะครับเป็นอย่างดีเลยเราก็เอาโครงการของเราเนี่ยไปฝากไว้กับทางมูลนิธิพุทธรักษานะฮะก่อนที่เราจะสามารถตั้งตัวเป็นมูลนิธิครูถุงนอนของเราได้นะฮะ ก็ดีใจครับที่เราเดินมาได้3 ปีแล้วแล้วเราก็มีตัวตนเป็นตัวเองแล้วนะฮะ แล้วก็อาสาสมัครกลุ่มอาสาสมัครเราก็มีเป็น100 คนนะครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะเราภูมิใจระดับหนึ่งว่าเราก็ทำมาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็ไม่มั่นใจนะฮะจริงๆเราก็เนื่องจากว่าเราเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่ อาจจะไม่ได้มี หน่วยงานเป็นจริงเป็นจังในตอนเริ่มต้นนะครับนะฮะเราก็มีความ ไม่มั่นใจนิดหนึ่งนะฮะว่ากลไกของเราเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับแล้วก็จริงๆนะ สิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันก็ยังเป็นงานทดสอบสมมติฐานของเราอยู่ว่าถ้าเราใช้กลไกของอาสาสมัครนะฮะจริงๆแล้วร่วมกับกลไกของหน่วยงานตอนหลังๆนี่เราสามารถที่จะตั้งเป็นหน่วยงานเป็นมูลนิธิขึ้นมาได้นะฮะ มีกลไกอย่างเนี้ยนะฮะแล้วก็ทำงานประสานกันเนี่ยเราก็หวังว่ากลไกนี้จะประสบความสำเร็จนะฮะสามารถขยายผลได้ เราสามารถหา กิจกรรมนะฮะที่มันสามารถที่ จะรองรับ ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นจากโครงการนี้อย่างยั่งยืนได้เนี่ยมันก็น่าจะยั่งยืนได้ ในเรื่องของการประเมินผลนะครับเราก็จริงๆเราเน้นตั้งแต่ปีแรกๆเลยว่า คุยกันตั้งแต่ค่ายแรกเลยว่าเราต้องเตรียมการของการประเมินผลไว้นะฮะการประเมินผลเรา อยากจะประเมิน ตอนนั้นเราอยากจะประเมินหลายลักษณะมากนะเราประเมินทั้งนักเรียนที่เรามาสอนประเมินครูที่มาช่วยเป็นอาสาสมัครนะครับแล้วก็ประเมินโรงเรียนด้วยว่าโรงเรียนเนี่ยจะมีการพัฒนาการขึ้นไหมนะครับ เรื่องของการประเมินด้านวิชาการเนี่ยเราจากผลการประเมินเนี่ยเราก็เห็นว่านักเรียนก็มีศักยภาพสูงขึ้นนะฮะทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์โดยเฉพาะภาษาอังกฤษผมคิดว่าประเมินได้ มีการพัฒนาการที่เห็นได้ชัดเจนนะฮะ กลุ่มอาสาสมัครนี่ก็เป็นกลุ่มที่เราต้องชื่นชมเขามากๆเลยนะครับเขาก็ยินดีเสียสละเวลาของเขาเนี่ยมาช่วย กิจกรรมของเรานะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมของเขาด้วยแล้วนะครับเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเรานะครับครอบครัวครูถุงนอนที่เราสร้างขึ้นมา หลายๆคนก็มาซ้ำๆนะครับก็เป็นสิ่งที่เรา ก็ภูมิใจนิดนึงนะครับว่า เขาก็คงเห็นด้วยกับกิจกรรมที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็อุดมการณ์ที่เรามีอยู่นะเขาถึงได้มาซ้ำๆนะครับ เอาผมสอนน้อยมากเลยครับคือจริงๆแล้วผมก็ เนื่องจากภาระงานที่เราทำเราก็ไม่สามารถที่จะมา ในค่ายที่ยาวๆอย่างเดือน2เดือนเนี่ยก็จะมาได้ไม่เยอะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาวัน2วันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นค่าย5วันก็พยายามที่จะมาที่เราเรียก Winter Camp ที่เป็นค่าย5วันเนี่ยก็มีหลายครั้งที่ผมมาแล้วก็ อาจจะไม่ได้เป็นกิจกรรมสอนซะทีเดียวครับก็จะเป็นกิจกรรมการ support ทีมการที่จะมาเจอกับ เด็กที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็เป็นเด็กในระดับประถมนะฮะก็มีความยากระดับหนึ่งคือ เด็กเป็นได้หลายรูปแบบมากคือเด็กอาจจะไม่คุยกับเราเลยเด็กอาจจะคุยกับเราเยอะมากเด็กมีการทดสอบ เรื่อง ศักยภาพในการอยู่ร่วมกันกับของครูกับเด็กนะฮะ ก็ผมก็ถือว่าก็นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราก็ได้เจอหลายรูปแบบทำให้เราเนี่ยมีการเรียนรู้นะฮะเรามาอยู่กับนักเรียนหลายรุ่นหลายโรงเรียนเนี่ยก็ทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเด็กหลายๆรูปแบบนะฮะแล้วก็รู้จักว่าเราควรจะต้อง สอนเขายังไงนะครับแล้วก็เรียนรู้ ประสบการณ์หรือว่าเรียนรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขายังไงนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิด กิจกรรมใหม่ๆที่เหมาะสมกับการสอนของเขาต่อไปได้ครับ ในแง่มุมของการจัดการบริหารองค์กรแล้วกันนะฮะการบริหารองค์กรนี่มันก็เป็นเรื่องยากระดับหนึ่งนะเราก็ไม่เคยบริหารหน่วยงานประเภทที่เป็นมูลนิธิมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในตัวสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็น จุดหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ค่อนข้างมากนะครับ อันที่สองก็คือการ บริหารจัดการค่ายนะฮะ เราก่อนหน้าที่เราจะมาทำค่ายเนี่ยเราก็ทำมาหลายค่ายนี่แหละนะฮะเพียงแต่ว่าการทำค่ายที่มีความยั่งยืนยาวๆแบบเนี้ยนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ต้องมีการเรียนรู้ เราก็ได้รับการ สั่งสอนนะครับจากประสบการณ์ของเราที่ผ่านมา แล้วก็การดีลกับชุมชนนะฮะที่เราไปอยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆว่าพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยเรามาอุทัยหลายพื้นที่นะครับ เรามีไปน่านด้วยนะครับ แต่ละชุมชนก็จะมีความแตกต่างในประเพณีวัฒนธรรมของเขานะครับ สูงไว้ก่อนนะครับ เราก็มีความคาดหวังว่าโครงการของเราเนี่ยก็จะ มีคนมาสนับสนุนมากขึ้นนะฮะสามารถที่จะขยายกิจกรรมไปสู่โรงเรียนที่โรงเรียนด้อยโอกาสเนี่ยนะฮะในจำนวนที่มากขึ้น สามารถที่จะหาอาสาสมัครจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ได้เนี่ยมหาลัยสัก 10 คนหรือ 20 คนก็พอละต่อปีนะครับ เราก็จะมีอาสาสมัครจำนวนมากเลยเป็น100คน ซึ่ง100คนเนี่ยเราก็สามารถที่จะครอบคลุม ถ้าเราคิดว่าครูหนึ่งคนดูแลนักเรียน 5-10 คนนะเราก็จะดูแลนักเรียนได้เป็นพันเป็น หลาย ๆ พันคนเลยนะฮะซึ่งอย่างเนี้ยโรงเรียนด้อยโอกาสส่วนใหญ่ก็มีนักเรียนไม่เยอะมากนะแล้วอย่างผมยกตัวอย่างพื้นที่ในอุทัยเนี่ยครับที่เรามาที่บ้านไร่เนี่ยโรงเรียนด้อยโอกาสที่อยู่เรียงกันเป็นตับเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะส่งครูเข้าไปในโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ที่ใกล้ ๆ กันได้นะฮะแล้วถ้าเกิดเราคิดว่า ครูหนึ่งชุดเนี่ยอยู่กับโรงเรียนไปได้สัก 3 ปีนะฮะเพื่อที่เราจะ ช่วยพัฒนาเขานะฮะเราก็จะอยู่ในพื้นที่หนึ่งๆเนี่ยเป็นเวลาสัก 2-3 ปี แล้วเราก็ย้ายพื้นที่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็น่าจะช่วยพัฒนาพื้น ครอบคลุมพื้นที่ของประเทศไทยได้มากขึ้นนะฮะอันนั้นก็จะเป็นความคาดหวังในตอนเริ่มต้นนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังมีความ พยายามที่จะทำให้ถึงจุดนั้นอยู่ ก็อยากเชิญชวนครับนะฮะเชิญชวนให้ จริงๆ โครงการที่เป็นกลุ่มอาสาสมัครแล้วก็มาช่วย เหลือการศึกษาไทยเนี่ยผมเชื่อว่ามีเยอะนะครับ ทุกคนก็ช่วยๆกันนะฮะอาจจะเราก็เป็นหนึ่งใน กลไกฟันเฟืองตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยกันหมุนๆนะฮะเพื่อที่จะพัฒนาการศึกษาไทยให้มี ให้ยกระดับสูงขึ้นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้อาจจะสนับสนุนในแง่มุมต่างๆนะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนมาช่วยกันสอนเรามาอยู่กับเด็กๆนะฮะ ในชนบทผมเชื่อว่าทุกคนจะชอบนะครับ ในการกิจกรรมรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเสียเวลาไม่มากหรอกปีหนึ่งเราก็อาจจะเสียเวลาสัก 5 วัน 10 วันนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครมีเวลามากหน่อยก็เสียเวลามากหน่อย เรามีเวลาให้ทุกคนมาเสียได้เยอะ <laughs> ก็อยากจะเชิญชวนมาร่วมมือกันครับนะฮะ
Sing a song, sing for fun, sing for friends.